นะพี่น้อง มันบ่เลยมันเลยบ่ได้หูเรื่องหูถีบหูแดนนี่หยัง มันก็เลยเรียนบ่จบนะเขาซุมื้อดอกพี่น้องกันจักอาทิตย์หนึ่งเขาสิมาไล่จักเทื่อสองเทื่อแค่นั้นแหละบ่ได้ไล่ซุมื้อคือคนยังบ่ทันผ่าน คนบ่แพ้คักแพ้แน่ นั่นแหละพี่น้องให้สู้กันเอาไป สู้กันเอาไปสู้มาใกล้แล้ว สู้มาใกล้แล้วถอยไม่ได้นะ แวะได้เด้อจ้า แวะได้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เพื่อนที่เขามาหาขอบคุณทุกคนนะคะอย่าอ้วนให้กำลังใจเจ้าของซุมื้อเจ็บไข้ได้ป่วยก็ลุกขึ้นมาเฮ็ดคือเก่า <laughs> หยุดบ่ได้งานนี่โรงเรียนนี่ที่ซื้อเพราะอิหยังอยากอยากอยากได้กระติกน้ำอืมก็บ่รู้อ้วนเพราะอิหยังก็บ่รู้กินก็บ่ได้กินหลาย แต่ว่าอ้วน อ้วนแบบว่าอ้วนขาใหญ่แขนใหญ่เนี่ยแขนเนี่ย มีผู้ใดมาให้กำลังใจหลายบ่อันนั้นมันสิจบไวอยู่ ถ้าคนบ่มีคนมาให้กำลังใจหลายมันรู้สึกนอนปวดสามคืนแล้วมื้อนี้เข้าคืนที่สี่นี่คงสิบ่ไหว <laughs> ต้องไปหายามากินละฮะเลยได้ไป เออได้ให้ลุงวินไปซื้อให้การบ้านส่งทุกวัน ส่งทุกวันไม่เคยขาด อืมยายอ้วนสู้ตลอดยายอ้วนปีกินเยอะ กินเยอะอะไรก็อร่อย อะไรก็อร่อย คนมันหลาย คนมันกินหลายมาหุ่มกันกินนะพี่น้องอยากม่วนนำหมู่เนาะอืมเฮาก็บ่ได้ไปอันนี้กับผู้ใดจั่งใดคือถูกเลขบ่ <laughs> คือถูกเลขกันสิว้ายยาวส่วนตัวไลฟ์สดเอาเด้อพี่น้องทำอะไรให้มันสม่ำเสมอนะคะ สม่ำเสมอแล้วก็สิชิ้นก็กินบ่หมดคือเก่ากินฮอดมื้ออื่นพุ่นละวะหลานก็บ่มา ถ้าหลานมาก็จะหมด เออ หลานก็บ่ได้กินดอกพุ่นน่ะพ่อกับแม่มันเมื่อคลิป stream ช่องคุณคิดอะไรอยู่ คลิปยาวคลิป stream สามนาทีขึ้นไปนะคะ มีไหม
ไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่าก็ให้กินได้ <laughs> ไม่ใช่เซเว่นแต่กินได้นะคะ <laughs> มาได้จ้ามาเด้อผู้ใดโพสยังเรียนใหม่ๆอยู่ มันก็บ่ปังเฮ็ดจั่งใดมันก็บ่ปังเฮ็ดจั่งใดก็บ่ปังหมู่ก็บ่ดังเฮาบ่มีคลิปปังเฮาก็เลยบ่ดังถ้ามีคลิปปังมันก็ดังไปเองแหล้วคนเฮาเออคลิปยังไม่ปังมันก็ไม่ดังนะแน่ดอกบ่แน่ดอกหลายโพดละเพราะว่าทั่วประเทศ ทั่ว บ่แม่นแต่ทั่วประเทศทั่วโลกก็เลยโหลดได้เยอะหน่อยแต่ไม่เยอะมาก อายุมากกินไม่ได้เยอะหรอก อืม ให้ให้พวกเด็กๆมันกินให้อิ่ม สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย อมเคยอมแล้วทำทุกอย่างพี่ทุม ทำทุกอย่างไม่หาย ไอ้เรานี่ยังสู้ไม่ได้เลย อายุมากหกสิบกว่าเจ็ดสิบก็ยังมียังยังเล่นอยู่ ปวดข้อ ก็เลยจำเป็นต้อง คัน บ่มีหยังก็ขึ้นนอนทั้งเฮือนแหละสบายแล้วก็คลิปเรียว คลิปเรียวคลิปสั้น สามวิสี่วิห้าวิก็ว่าไป หลายมันอาจสิอักเสบ อักเสบมั่งนะไอ้ไอ้เหงือกนั่นนะ มันก็คงสิอักเสบน้ำแน่น้ำแหละมันจังมันขึ้นมาสองช่องแล้ว เหลือสองช่องยังไม่ขึ้นสีเขียว เขาก็ว่าให้ขยันลงคลิปเออขยันขยันลงมันก็ขึ้นมาอีหลีแหละ ปีมีสุข ปีใหม่มีโชคมีชัย เฮงเฮงรวยรวยร่ำร่ำรวยรวย ไปผ่านมา มาคุยกัน มวนเสินเด้อพี่น้องเด้อ มาคุยกันมวนเสิน อืม มีอะไรก็เออได้จักสองพันกว่าจังสิเขาก็สิดันโมมาให้ ดันมาให้รับบ่หวาดบ่ไหวเด้อ เออ แต่มันก็ไม่ค่อยอร่อยหรอกมันไม่เหมือนทำเองเนาะมัน มันก็ต้อง ทำเองแต่ก็กินสองตายายก็ โชคดีมีชัยเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆกันทุกคนเด้อจ้า เด้อจ้าขอบคุณหลายๆขอบคุณแรงหมูหลายมันแสบ อืมคันอยู่ด้นก็เป็นหมูพุ่นละ เออ อยู่นานไม่ได้ อืมแต่ว่าไปหอนหอดบ้านมันกินหลายแห้ง กินแบบลุกบ่ได้ กินหมูหลายมันก็เลยแสบพี่น้อง ค่ะ พ่อบ่ดังกับคนก็หูจักหน่อยกับคนก็มาเบิ่งหน่อยคนบ่มาเบิ่งหลายอืม จังคนเอ้ย สำใดสำนึงยายอ้วนกินบ่เหลือให้ไผกินนำเด้ สมัยแต่เก่ายังมีแห้งอยู่เดี๋ยวนี้เฮ็ดบ่แล้วก็ ยัง คาราคาสั่งคือว่าล่ะ เออคันเฮ็ดแล้วก็ปลอดโปร่งอืมจบแล้วบางบางเทื่อก็ นั่ง เว้านั่งอิหยังอยู่ผู้เดียวเออบ่มีหมู่มาคุยนำมันก็เหงาถ้ามี ที่ซื้อเพราะอิหยังอยากอยากอยากได้กระติกน้ำอืม สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนอย่าง อย่าให้มันขาดแม้แต่อย่างเดียวพี่น้อง สู้นำกันไปสู้นำกันไป อย่างเดียวนะคะ เพื่อนๆก็มาให้กำลังใจกันเยอะแยะ <laughs> สู้กันไปสู้กันไป คนเจ็บท้องประจำเดือนก็กินลงไปก็หาย ปวดฟันก็หาย แต่บ่หายทันทีดอกปวดฟันกินนัวเนาะพี่น้องเนาะ ผ่านไปผ่านมาแวะได้นะคะแวะบ้านยายอ้วนได้นะคะ แล้วก็สตอรี่ ก็ลงลงไป ภาพนิ่งลงลงไปไล่สดไล่ไป เอาให้มันครบทุกอย่างทุกแนว กินอยู่นี่กินไผกินมัน <laughs> กินน้อยคนมันบ่แสบมันบ่คือกินหลายๆคน แห่งมีผัก มีสีใบหลายๆแห่งกินแสบ <laughs> กิน เออ เจ้าของก็กินอีหยัง แต่เก่านี่โอ้ยซ้ำของซ้ำนี่กินเหมือนหลดพี่น้อง ไม่งั้นก็ไม่ไม่หาย นี่ขนาดกินยาก็ยังปวด ปวดอยู่แต่ไม่มากแต่ไม่มาก ยินดีต้อนรับค่ะเพื่อนทุกๆคนยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีมีสุขสวัสดีจะซื้ออะไร ของก็เยอะแยะแต่ไม่รู้ว่าจะกินอะไรจะทำอะไร ก็เลย ก็เลยหากินแถวๆนี้มีอะไร ต่อไปสู้ต่อไป สู้ให้ถึงที่สุดเพราะว่ายายอ้วนอยากเรียนจบนะคะ ยายอ้วนเข็นรถของเขามาในซอยซอยก็แคบๆเนาะ ซอยแอนเขาขายกับเขา ยายอ้วนก็ยืนอยู่รถก็มาตั้มเอาขายายอ้วนไปผ่านมาแวะได้เด้อจ้ายายเอื้อนเหลือไม่กี่นาทีแล้ว เหลือไม่กี่นาทีเดี๋ยวก็จะลงไลฟ์หกโมงที่ผ่านมาเรายังไม่ผ่าน เราทำมาหลายเดือนแล้วเลยยังไม่ผ่านปีหกเจ็ดนี้ก็ขอให้ผ่านกันทุกคนนะคะที่รับชมหลาย หน้าที่รับชมหลายได้เสมอเสมอ มันก็จบไว้เลยพี่น้องเพราะว่าหน้าที่มันขึ้นเสมอเนาะ พี่โทมทางทางโน้นหนาวไหม หนาวไหม ตรงนี้หายหนาวแล้วค่ะหายหนาวนะใจนำ ดีใจนำหลายหมู่เพิ่นได้ผ่านเพราะเพิ่นขยันเนาะเพิ่นจังได้ผ่าน เออเฮาก็ต้องเฮ็ดตามหลายมันอาจสิอักเสบ อักเสบมากนะไอ้ไอ้เหงือกนั่นนะ มันก็คงสิอักเสบน้ำแน่นั่นแหละมันจึงคลิปยาวสตอรี่ ภาพนิ่ง ลงทุกวันนะคะลงทุกวัน ลงทุกวันอย่าได้ขาด เฮาสิไปได้ก็ย้อนเฮาขยันนี่ เป็น เจ๊อ้วนจะเป็น เป็น เป็นไม่หาย เป็นไม่หาย ใครเป็นภูมิแพ้ก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ อย่าให้เป็นแห้งขึ้นหน่อง <laughs> อยากจบ อยากจบต้องทำยังไงเด็กหน่อยมันกับบ่ไหว แห่งเป็นคนนอนเป็นแน่ปกติเนี่ยเป็นคนนอนเก่ง กลางเว้นก็ต้องมีเวลาพักผ่อนมีเวลานอน <laughs> โทรศัพท์หล่น <laughs> โทรศัพท์หล่น มาเด็กหน่อย